วันนี้แต่ละกลุ่มแต่ละคนหลงกล พวกเขากำลัง จัดเก็บกำลังพลทีละน้อยทีละน้อย ถ้าไม่มีสมเด็จพระนเรศวรฝ่าวงล้อมเข้าไปท้า ฝ่ายหงสา พวกกลุ่มของฝ่ายพระนเรศคงโดนเก็บคงโดนสอยทีละคนสองคนจนหมด เพราะว่ากองทัพของพระนเรศมีหลักหมื่น แต่ของทางนู้นมีหลักแสน <coughs> ทำให้พระนเรศวรต้องพุ่งเข้าไปท้าทำยุทธหัตถี วันนี้อ่านคอมเมนต์หนูขออนุญาตสุเทพทองคำ ไม่อย่างนั้นมันปิดคดีไม่ได้แล้วจะเสียท่าเขา เพราะเขาจะจับแล้วสะกด ก็ยังไงถ้าคุณบริสุทธิ์ใจก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ สวดมนต์ไว้ สวัสดีค่ะ ขออนุญาตคุณสุเทพนะ คนที่เข้ามาดูคอมเมนต์ด้วยนะ เพราะเห็นจอนนี่ตอนแรกก็มาดีไปไปก็เฝ ก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ